กรณีของไร่เชิญตะวันของท่านววชิระเมธีเนี่ยถูกสังคมตั้งคำถามนะฮะว่าบุกรุกพื้นที่ป่าหรือไม่ล่าสุดผลการตรวจสอบมาแล้วนะฮะโดยนายบรรณรักษ์เสริมทองรองอธิบดีกรมป่าไม้ในฐานะโฆษกกรมป่าไม้เนี่ยแถลงผลการตรวจสอบกรณีที่กรมป่าไม้อนุญาตให้มูลนิธิวิมุตตยาลัยและศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวันเข้าทำประโยชน์หรือว่าอยู่อาศัยภายในป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยปุยอำเภอเมืองเชียงรายนะครับยืนยันผลการตรวจสอบพื้นที่เนี่ยไม่พบว่าเป็นการบุกรุกพื้นที่เพิ่มจากการขออนุญาตโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและมูลนิธิวิมุตตยาลัย ใช้พื้นที่ทำประโยชน์หรือว่าอยู่อาศัยภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำนวนสามแปลงนะครับซึ่งก็คือใช้เป็นสถานที่ตั้งมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ธรรมสมโภชนะฮะแล้วก็จะมีโรงเรียนชาวพุทธเศรษฐศาสตร์และเพื่อใช้เป็นสถานที่วิปัสสนาแปลงที่สองเนี่ยเนื้อที่สิบสี่ไร่สามงานเก้าสิบตารางวาก็ใช้เป็นสถานที่จะตั้งวัดไร่เชิญตะวันนะครับและแปลงที่สาม สิบเอ็ดไร่เศษนะครับสร้างเป็นศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันก็คือสามแปลงเนี่ยเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบไร่นะครับท่านผู้ชมก็คือตรวจสอบแล้วก็ไปดูเรื่องพิกัดเรื่อง จี พี เอส แล้วเนี่ยก็คือใช้ประโยชน์ตามที่ขอเอาไว้จริงๆไม่ได้ลุกล้ำพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ